ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะ ก็มาพบพ้อกับพี่ปุ๊ไลฟ์สไตล์เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้พบพ้อกันโดนแล้วเด้อ คลิปยาวๆ นี่เนาะ พี่ปุ๊ก็สิมาขออัปเดตกับข้าวเนาะ แต่ละมื้อ อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานเนาะค่ะเนาะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาแกะเนาะ เนี่ย ทำคลิปมื้อต่อมื้อเด้อค่ะ พี่ปุ๊ก็ได้เนาะ เนี่ย น่ากินบ่จ้า มีมะเขือ อันนี้ก็เด้งๆ นี่เป็นลูกชิ้นปลาแกะเด้อค่ะ เนี่ย พี่ปุ๊สิซื้อเป็นลูกชิ้นแท้เด้อ ลูกชิ้นปลาแท้เนาะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าสองก้อนต่อบาท หรือว่าลูกละบาทค่ะ เพราะว่ามันเป็นไอ้เนื้อปลาแท้จ้ะพี่น้องเนี่ย บ่แม่นแบบว่าลูกชิ้นที่แบบบ่มีเกรดเด้ ลูกชิ้นมีเกรดค่ะ แล้วแต่ว่าเฮาสิไปหาซื้อตรงไหนเนาะ นี่ค่ะ เด้งๆ ค่ะ เด้งๆ <laughs> น่ากินบ่คะ <laughs> เนาะ แล้วก็ต่อมาก็สิเป็นหอยแมลงภู่นึ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ก็สิคือสิบ่ค่อยอ้วนปานใดดอกพี่น้อง จั่งใดนะ มันก็แล้วแต่มื้อเนาะ นี่ก็อ้วนอยู่เด้อล่ะ เห็นบ่คะ อ้วนๆ เด้อค่ะเด้อ น่ากินเด้อ เนี่ย หม้อใหญ่ๆ เลย พี่ปุ๊นึ่งขายค่ะ กับน้ำจิ้ม คู่กับน้ำจิ้มค่ะ เฮ็ดเป็นชุดเด้อค่ะเนี่ย จิ้มเนาะ ต่อมานี่ก็สิเป็น พี่ปุ๊ก็สิเฮ็ดลาบเป็ดค่ะพี่น้อง คั่วไว้แล้วนี่ให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวพี่ปุ๊ก็สิจั่งสิปรุงเครื่องเนาะ ผัด จะยังบ่ได้ปรุงเครื่อง แค่แบบว่าพี่ปุ๊มาอัปเดตให้เบิ่งว่ามื้อนี้พี่ปุ๊เฮ็ดกับข้าวอิหยังขายเนาะค่ะเนาะ ก็คือหมากหอยเนาะ อันที่พี่ปุ๊เว้าให้ฟังแบบนี้เนาะ เนี่ย นี่ก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะ พี่ปุ๊เฮ็ดถุง เฮ็ดชุดละ 30 บาทค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เนาะ 30 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน เนี่ย พี่ปุ๊ก็เฮ็ดไปได้สองถุง พี่ปุ๊ให้ได้เฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นปลาส้มเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เป็นปลาส้ม ก็ขอโทษขออภัยหน่อยเนาะค่ะ กล้องก็ได้ นี่ค่ะ ชิ้นละ 25 บาทนะคะ ชิ้นโตๆ นะ จะบอกให้เนาะ เนี่ย ชิ้นโตๆ ค่ะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เลย เหลืองน่ากินบ่เนาะ อันนี้ปลาทูตัว 25 บาทค่ะ ปลาทูตัว 25 บาทนะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่ เห็นบ่เนาะ นี่เนาะ พี่ปุ๊ได้ตัวละ 2 บาท 50 บ่โกหกดอกค่ะ ขายบ่แพงค่ะ ถ้าขายเบิดจั่งสิได้นะ กำไรอะ เนาะ มาเบิ่งนำกัน ว่าสิมีอีหยังอีกเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูทอดพี่น้อง นี่ค่ะ หมูทอดพี่ปุ๊ใกล้ได้แล้ว เหลืองๆ ค่ะ เหลืองๆ บ่กล้าถ่ายใกล้เด้อ อาจจะเป็นภาพสูงเนาะ เหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้ว ปุ๊ก็สิตักขึ้นมาก่อนเด้อ น่ากินบ่คะ น่ากินบ่เนาะ <laughs> ถ่ายไกลหลายผัดเสียนี่เนาะพี่น้อง โทรศัพท์ อันตรายโทรศัพท์อีกละ โอ้ย แนวเฮ็ดคนเดียวเนาะ ถ่ายคนเดียว เฮ็ดคนเดียวเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ได้ออกมาแล้ว เดี๋ยวก็สิทอดต่ออีกเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาลงหม้ออีกหม้อที่สองแล้วเนาะ นี่ก็ทอดไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งคนมันดูเนาะ นี่ค่ะ นี่แหละปล่อยทิ้งไว้เนาะค่ะ ที่ออกมาได้ก็สิคือแบบนี้แหละ กรอบ น่าทานบ่จ้า น่าทานบ่คะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ ว่าทีนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊ก็สิแพ็คของเนาะ คลิปนี้คือสิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่ล่ะเนี่ย มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับที่เข้ามารับชมคลิปของพี่ปุ๊เนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เนาะค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจที่แบบว่าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปก็สิได้รู้เนาะว่าพี่ปุ๊เฮ็ดคลิปหยังแหน่เนาะ คลิปนี้พี่ปุ๊ก็ขอลาแค่นี้เด้อค่ะเด้อ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ